สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เย้พี่น้องทุกคน วันนี้พี่วีมาแล้วค่ะ วันนี้มากับ รอยยิ้ม น่ารักน่ารักของพี่วีค่ะ วันนี้นะคะพี่วีจะมาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนค่ะ ในการบอกเล่าบอกกล่าวสิ่งดีๆว่า เรา ทุกคน มีความสุข รู้จักความสุขที่แท้จริงของตัวเองหรือยัง ความสุขของตัวเองที่แท้จริงของคุณ มันคืออะไร คุณรู้ไหมคะ หลายคนอาจจะคิดว่าความสุขของฉัน ก็คือได้กินได้เที่ยวได้นอนได้ทำอะไรแล้วแต่บุคคลทั่วไปที่เขามีความสุขแตกต่างกัน พี่วีค่ะจะเล่าความสุขของตัวเองว่าพี่วีมีความสุขของตัวเองอย่างไรบ้าง ความสุขของพี่วีค่ะ ในทุกๆวันจะทำให้ตัวเองมีความสุขร่าเริงไม่เพลียมีพลังตลอดเวลาในการสร้างความสุขให้กับตัวเอง นอกจากพูดดีคิดดีและรู้สึกดีแล้ว พี่วียังมีความรู้สึกกระชุ่มกระชวยในหัวใจตลอดเวลา นั่นคือความสุขที่ตนเองรู้สึกว่าร่างกายมันกระปรี้กระเปร่า และ ความสุขของตัวเองอีกมุมหนึ่งคือเรา เห็นภาพว่าพ่อแม่พี่น้องและคนที่เรารักได้มีความสุขกับเราเฉลิมฉลองสิ่งดีๆพี่วีได้ติดต่อพี่น้องพ่อแม่และหลายๆคนให้เขารู้ว่าเขามีความสุขและเรา ได้เห็นแล้วว่าความสุขสัจธรรมของชีวิตความสุขที่เราสร้างมันขึ้นมามันกระจายถึงผู้คนมากมายค่ะ คุณรู้ไหมคะ ในทุกๆวัน จะ ทำให้พี่วีสอนพี่วีเสมอว่าวันนี้ Chaweewann เธอตื่นขึ้นมาคือเธอโชคดีแล้วนะเธอตื่นขึ้นมายังมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเธอโชคดีแล้วนะ เพราะอะไรทำไมพี่วีถึงได้คิด และถึงได้มีความสุข ก็เพราะการที่เราได้เรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ ครูสิตาสอนให้พี่วี ได้รู้จักวิธีคิด ว่าการทำตัวเองให้มีความสุข สร้างในสิ่งที่เราอยากจะให้คนรอบข้างของเรามีความสุข แล้วในวันหนึ่ง เราได้ไป ในสิ่งที่เรา อยากจะปรารถนานั่นคือพี่วีอยากจะสร้างโรงเรียนกับครูสิตาเป็นโรงเรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเป็นโรงเรียนที่สร้างกฎแรงดึงดูดเป็นโรงพยาบาลกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลหรือโรงเรียนกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล โรงพยาบาลคือยังไงครูสิตาจะบอกว่าเสมอว่า มีคุณหมออยู่ใน เป็นลูกศิษย์ของครูสิตานะเขาจะสอนว่า เขาสอนให้คนป่วยหรือคนที่สุขภาพดีดูแลตัวเองก่อนที่จะไปหาคุณหมอ เพราะว่าเขาเรียกว่า ใช้จิตนำกาย จิตรักษากาย นั่นคือการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะทุกคนค่ะหากคุณ คิดว่าวันนี้อ้าวชนแก้ววันนี้ชนแก้วพรุ่งนี้ชนแก้วคุณรู้ไหมคะการที่คุณดื่มชนแก้ว มันเป็นความสุขของ บุคคลอื่นนะพี่วีแค่เล่าความรู้สึกของตัวเองเฉยๆเพราะว่าตัวเองเคยมีอดีตแฟนที่ขี้เมา เลยต้องมาเล่าให้ฟังว่าตัวเองถึงคิดว่าการดื่มเหล้ามันเป็นการทำร้ายชีวิตของตัวเอง การที่เราดื่มเหล้า แน่นอนพี่วีเชื่อเลยพ่อแม่พี่วีไม่ชอบเพราะว่าพ่อแม่ เรา ไม่ทานไม่ดื่มเหล้าค่ะพี่วีโชคดีมากที่พ่อเมื่อก่อนตอนเด็กเคยเห็นพ่อดื่มเหล้าค่ะแต่พ่อก็ไม่ดื่มและเมื่อก่อนไม่เคยเห็นแม่ต้องดื่มเหล้าคือครอบครัวมีความสุขมาก โชคดีมากที่เราได้เกิดเป็นลูกเป็นพ่อแม่ และ มีพี่ชายพี่ชายก็ดีมากๆถึงได้บอกว่าการที่ ชีวิตเรา มันอยู่ในแวดวงที่อยู่ในสิ่งดีๆรอบตัว มันทำให้เรามีพลังมากๆกับการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล และถ้าเกิดมันไม่มีล่ะพี่วีเราสร้างมันเองขึ้นได้ค่ะ เราสร้างมันเองโดยที่เราอยากให้ครอบครัวของเราเป็นแบบไหนสร้างขึ้นมาจากหัวในหัวของเรา สร้างพลังมันขึ้นมาจากหัวแล้วทำในทุกวันนี้ให้มันเป็นอย่างที่เราปรารถนาไม่ใช่วันๆกินเหล้าวันๆชนแก้ว พี่วีเชื่อค่ะพ่อแม่ของเขา หากเขาเห็นคุณดื่มเหล้ากินเหล้า เขาก็ไม่มีความสุขแน่นอนเพราะอะไร เขาเป็นห่วง การที่พ่อแม่เป็นห่วงไม่ใช่เรื่องดีนะคะ พี่วีไม่เคยเป็นแม่ค่ะแต่พี่วีเคยเป็นลูก ไม่เคยเป็นแม่แต่รู้ว่าการที่เราทำให้พ่อแม่ต้องเสียใจมันเป็นสิ่งไม่ดี วันนี้ไม่ได้มาสอนใครค่ะเพียงแต่เล่าให้ทุกคนฟังว่าเรา ทำแบบไหน ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวที่ดึงดูดมันมาครอบครัวของคุณก็ดึงดูดมันมาเช่นเดียวกัน มันเป็นกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลและมันเป็นกฎแห่งกรรมมันเป็นเงาสะท้อนกลับ เมื่อเรารู้แล้วว่าการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันคือทางลัดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จวันนี้พี่วีได้ดูรุ่นพี่ในที่TSW เขาได้ไลฟ์นะคะเขาบอกว่า สมัยนี้ หลายๆในประเทศไทยพี่วีไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าแต่เอาคำพูดของเขามาว่า มีการปิดตัวมาหลายๆโรงงาน มีการ ปิดตัวหลายโรงแรมเพราะว่าไม่มีการเดินทางไม่มีการท่องเที่ยวมากจะอยู่ได้ก็ต่อโรงแรมของคุณใหญ่และมีการเงินหมุนพอเท่านั้นเอง นั่นก็คือหากคุณยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม คุณไม่รู้จักวิธีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองแล้วคุณคิดหรือว่าคุณจะมีงานทำได้ตลอดไป เดี๋ยวนี้เขาสร้างแล้วนะคะสร้างหุ่นยนต์ที่จะเอามาทำงานแทนมนุษย์หากอยู่ในโรงงาน หากคุณทำงานที่โรงงาน คุณเชื่อหรือว่าอีก 2-3 เดือนหรือสิ้นปีนี้คุณจะมีงานทำ คุณมีความสุขมาก จนกว่า คุณไม่เปลี่ยนและถ้าเกิดคุณไม่ลองมาเปลี่ยนชีวิตตอนนี้คุณจะเปลี่ยนชีวิตตอนไหนคุณมีโทรศัพท์มือถือที่จะสอนคุณให้รู้ทุกอย่างว่าคุณทำอะไรได้มั่ง นี่คือ สิ่งที่พี่วีจะมาเล่าให้ฟังว่าการที่เราเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล มันไม่ใช่แค่การเพ้อเจ้อค่ะมันเป็นการสะท้อนให้เราเห็นว่านี่คือชีวิตของเราที่เราสามารถจงใจสร้างมันขึ้นมาเองได้ ดีมากๆสำหรับคนที่ได้เปลี่ยนแล้วนั่นคือคุณมาทางลัดยังไงชีวิตของเรามันจะต้องอยู่อีกนานแต่ถ้าเกิดยังไม่นานอยู่อีกไม่นานถ้าสมมุติ เกิดอุบัติเหตุ กินเหล้ากลับมาเกิดอุบัติเหตุถ้ามันตายก็คือทำศพ งานศพเรียบร้อยจบแต่ถ้าหากมันไม่ตายล่ะ เงินเดือนรายได้ของคุณ จะค่าพอการรักษาไหม แล้วค่ารักษาของคุณ พ่อแม่ของคุณเขาเอาเงินเดือนเขามีรายได้ไหม มันมีช่องทางให้คิดมากมายค่ะ วันนี้ ได้เห็นว่า โลกมนุษย์มันแตกต่างกันแต่มันเป็นสัจธรรมมีดีมีชั่วแตกต่างกันหากคุณไม่เปลี่ยนก็ไม่มีใครคุณก็เอาที่สบายใจว่าคุณ เลือกชีวิตของคุณเอง มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะแบ่งปันว่าเรารู้ว่าการที่เรามาเรียนรู้กฎแรงดึงดูดการที่เราได้มาหันมาทำธุรกิจออนไลน์มันรู้คือทางรวยทางรอดของชีวิตทุกวันนี้ ทุกวันนี้ถ้าใครไม่เข้ามาในโลกออนไลน์คุณ จะเอามาก เพราะอะไร อย่างที่บอกหลายๆประเทศค่ะ หลายๆประเทศแม้นอยู่ในออสเตรเลีย ธุรกิจที่พี่วีทำในโรงแรมเขาก็วันนี้พี่วี ทุกวันนี้ทำงานอาทิตย์ละ1วัน ซึ่งเมื่อก่อนทำ2-3 วันหรือ4วัน เพราะอะไร แต่มันไม่กระทบพี่วีค่ะเพราะว่าพี่วีมีธุรกิจออนไลน์ค่ะรายได้ของพี่วีมาหลายช่องทางมากและมันก็เจริญมากขึ้นเพราะคนที่เขาอยากจะเปลี่ยนชีวิตมันมีมากและก็อีกเช่นเดียวกันคนที่เขาไม่อยากเปลี่ยนชีวิตมันก็มีมากด้วยเหมือนกัน มันจะมีแค่ชั้นที่อยากเปลี่ยนชีวิตก็คือประสบความสำเร็จหรือ คนที่ไม่ประสบความสำเร็จก็คืออะไรก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ยังไงก็ได้เอาไว้ก่อน นี่คือสิ่งที่มันแตกต่างกับคนที่รู้จักการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมีสมองแต่คุณ ต้องเอาสมองอันอัจฉริยะของคุณมาคิดว่าคุณจะทำให้ตัวเองสูงขึ้นหรือว่าอยู่เท่าเดิม เพราะว่าแม้นคุณอยู่เท่าเดิมโลกทุกวันนี้ก็ทำให้คุณลงมาข้างล่างอยู่แล้วเพราะอะไรโลกหมุนเร็วมากค่ะทุกคนค่ะวันวันหนึ่งเร็วมากแล้วเทคโนโลยีก็วิ่งเร็วมาก กฎแห่งกรรมก็มาเร็วมากเช่นเดียวกันถ้าไม่รีบเปลี่ยนชีวิต ไม่ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่างนั่นคือตกโฟลว์ไปเลยนะคะ วันนี้อาจฟังดูเหมือนพี่วีพูด เขาเรียกอะไรให้ทุกคนฟังดูเครียดแต่จริงๆแล้วมันเพียงแค่บอกว่าเราเจอทางรัฐเราอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นในสิ่งที่เรากิน ในสิ่งที่เราเห็นในสิ่งที่เรากินค่ะแน่นอน อาหารแต่ละจานมันไม่เหมือนกันเหมือนคุณกินก๋วยเตี๋ยว บางคนชอบกินเผ็ดๆบางคนชอบกินหวานๆบางคนชอบกินจืดๆแต่มันเป็นอร่อยของคุณคุณก็กินเพื่อความอร่อยของคุณ และชีวิตของคุณมันอิ่มท้องเช่นเดียวกันค่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่ เราได้รู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เรารู้เลยว่ามันเป็นทางลัดที่จะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จได้ในด้านความรู้ ในด้านความรักการงานการเงินสุขภาพการแบ่งปันเข้าสู่สังคมมันได้ทุกอย่าง มันได้ทุกอย่างจริงๆค่ะ วันนี้นะพี่วีโชคดีมากเลยที่มีรุ่นพี่ได้โทรเข้ามาซึ่งปกติพี่วีส่งข้อความให้เขาอย่างที่เคยส่งให้กับหลายๆคนแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับแต่วันนี้ ก็อธิษฐานจิตส่งให้รุ่นพี่เข้าไปเพราะว่าเชื่อว่าเขา ก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าเขาอยากจะประสบความสำเร็จก็ให้เขาทำตามที่พี่วีบอกเขาไป เพราะว่าคุณรู้อะไรไหมคะ ครูสิตาขอยกตัวอย่างครูสิตาผู้หญิงที่ติดลบ10 ล้านเหลือเงิน20 บาท คิดจะฆ่าตัวตายคิดจะทำวิธีไหนว่าจะฆ่าลูกทั้งสองคน ก่อนที่จะรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลพลิกชีวิตราวกับปาฏิหาริย์ มัน คือความจริง และคนที่เดินตามครูสิตาหลายคนหากเขาทำอย่างจริงใจแล้วจริงจังแล้วเขาประสบความสำเร็จจริงๆการทำธุรกิจของพี่วีไม่ได้ชวนให้ใครมาทำธุรกิจด้วยนะคะเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าในธุรกิจของพี่วี เขาเริ่มต้นจาก0 บาท เขาทำได้อย่างไร จากใจค่ะหากคุณมีใจหากคุณมีสมองอัจฉริยะว่าคุณจะทำอย่างเดิมหรือว่าจะเปลี่ยน เขามีใจ และธุรกิจหลายๆคนที่ทำอยู่ก็ดีเพราะว่าเห็นแล้วว่าการทำธุรกิจออนไลน์มันเจริญมากทุกคน ดูโทรศัพท์มือถือ ทุกคน รู้การวิธีทำอินเทอร์เน็ตรู้มากกว่าพี่วีอีกด้วยซ้ำเพราะพี่วีเป็นคนที่ทำ เขาเรียกอะไรจบกศน.ค่ะไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่คุณได้เรียนถึงมัธยมถึง ปริญญาตรีเอกอะไรก็แล้วแต่ที่คุณมี แต่ คุณเก่งในเรื่องการทำเทคโนโลยีแต่คุณไม่มีวิธีการคิดในการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล เพราะว่ากฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลไม่ต้องใช้วุฒิการศึกษาใดๆเลย เพียงแค่ อยู่ที่ใจ คุณคิดจะ ทำตัวเองเหมือนเดิมหรือว่าเปลี่ยนชีวิตให้มันดีขึ้นแม้นคุณไม่เรียนมันก็ใช้อยู่แล้ว เพราะว่า ทุกคนคิดพูดทำทุกๆวัน แต่การเรียนกฎเรียนรู้การเรียนคลิป กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลมันเพียงแค่ว่า คุณจะทำวิธีไหน ควบคุมสติอารมณ์ตัวเองแบบไหนคิดแบบไหนพูดแบบไหนมันถึงจะทำให้ตัวเราเจริญรุ่งเรืองขึ้น แค่นั้นเองให้พ่อแม่ของเราครูสิตาจะบอกเสมอว่า หลายหลายคีย์นี้ กับหลายๆคนเปลี่ยนชีวิตก็คือ เปลี่ยนคนเดียวรวยทั้งโคตร หรือคุณจะคิดว่าโอ้รวยทั้งโคตรกูอยู่ในโคตรของมึงกูไม่เปลี่ยนก็ได้แล้วคุณคิดหรือว่าสิ่งที่คุณทำคุณจะได้ มันไม่ใช่ว่า จักรวาลเขารู้ว่าเขาจะให้ใครและก็เช่นเดียวกันเปลี่ยนคนเดียวสบายยกโคตรมันก็เช่นเดียวกัน เรารู้เราเห็นเรามองเห็น เพียงแต่ว่าท่านจะทำหรือเปล่า ครูสิตาบอกเดี๋ยวนี้พี่วีมีความสุขมากที่ได้ ทำสมาธิและเรียนรู้ในคลิปของตั้งจิตอธิษฐานตั้งโปรแกรมด้านดีการทำสมาธิกับครูสิตา เพราะเป็นสิ่งที่เราชอบมาตลอดนั่นคือการทำสมาธิปฏิบัติธรรมและแน่นอนการเรียนรู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคือ ทำตอนนี้ สำเร็จทางโลก เพื่อไปสำเร็จทางธรรมนั่นคือจุดมุ่งหมายของพี่วีก็คือสำเร็จตอนนี้เพื่อสำเร็จทางโลกเพื่อสำเร็จทางธรรม วันนี้นะคะมาอย่างเนี้ยอาจจะดูฟังดู โมโหหรือฟังดูพูดแซ่ฟาดกุญแจมือใครแต่จริงๆไม่ได้เพียงแต่เล่าให้ฟังว่านี่คือ ทางลัดที่พวกเราเดินหากคุณไม่เดินก็เอาที่สบายใจ วันนี้มาอย่างนี้ค่ะมาแค่นี้ขอให้ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ ทำในสิ่งที่ตนเองรักและก็ขอให้ครอบครัวของทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ